แต่ว่าแล้วจากทั่วโลกมองเข้ามาก็มองเห็นว่าโอ้ยอาเซียนนี่โตจริงฮะ
อืม
ไม่ได้อยู่กันด้วยความกลัวและความระแวงกันขนาดนั้นในเรื่องการค้าแล้วซื้อขายกันจริงๆเลย
อืม อืมอืม อืม
สมัยก่อนเรือออกจากไทยไปสิงคโปร์เพื่อจะไปที่อื่นต่อเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละเรือออกจากไทยมุ่งหน้าไปอาเซียนเลยไปขายของกัน
อืม อืม คือขายกันระหว่างเมืองเนี่ย
ขายกันเอง
อืม
แต่ถ้าหากว่ามามองจากมุมไทย
อืม
มุมไทยก็บอกว่าโอ้ยเรายังใช้ประโยชน์จากอาเซียนน้อยน้อยกว่าคนอื่นเยอะเลย
อืมอืม
อุตส่าห์ไปเจรจากันมาแทบล้มประดาตายนะเรื่องเปิดเสรีอาเซียนนั่นนะ
อืม
คนไทยเพิ่งไปใช้อยู่แค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่ควรใช้ได้ร้อย
เหรอฮะ
ใช่ครับ น่าเสียดายไหม
อืม
ไปเจรจากันมาจนกระทั่งบอกว่าหอมกระเทียมลำไยเนี่ยล่วงล้มไปแล้วนะเพราะว่าคนอื่นเขามาตีตลาดแต่ปรากฏว่าไอ้ของที่เราควรจะไปตีตลาดเขาได้นั้นเราไม่ไป
อืม อ๋อ
เราเพิ่งไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าเรามีโอกาสอีกเยอะเลย
เยอะ อ่ะนะนี่เลยด้านผลประโยชน์นะครับ
ฮะ อ่าเรื่องผลประโยชน์อ่า
อ่ะ นั่นคืออาเซียน
อืม
ชั้นต่อไปอีกยังจะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกเพราะเมื่อก่อนอาเซียนเชื่อมกันด้วยทะเล
อืม อืม
แต่ต่อไปนี้อาเซียนเนี่ยเมื่อมันไปบวกลาวกัมพูชาพม่าเวียดนามเข้ามาด้วยแล้วนั้นเนี่ยมันเชื่อมด้วยบกแล้วเชื่อมด้วยบกใครจะได้เปรียบที่สุดล่ะไทย
อืมอืมอืม อืม เพราะเราอยู่ตรงกลาง
เราอยู่ตรงกลางถนนเราก็ดีกว่าใคร
ครับ
และไอ้ทางเชื่อมต่างๆแถวนี้เชื่อมไปเชื่อมมาแกจะเชื่อมกันโดยไม่มีไทยได้เหรอ
อืม
ก็ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ละช่วงนี้ต้องรีบอบรมสร้างคนให้การใช้ประโยชน์จากไอ้เรื่องที่ว่า land link ให้ให้มาก
เพราะฉะนั้นการค้าขายระหว่างสามสี่ประเทศเนี่ย รวมทั้งจีนด้วยใช่ไหม
ใช่
มันจะต้องเป็นทางบก
อ่าเมื่อกี้เราว่ากันเรื่องอาเซียนนะ
อ่า
อาเซียนก็ดันเผอิญนะเก่งจริงไปเจรจา
อืม
เอฟ ที เอ กับจีนเซ็นอาเซียน เอฟ ที เอ กับจีน
อืมอืม
อาเซียนจีน เอฟ ที เอ
อืม
แล้วก็เปิดเสรีมากขึ้นเรื่อยๆในหลายรายการนั้นเนี่ย
อืม
โอ้ไอ้ land link ตัวนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ใครๆก็อยากจะเชื่อมกับจีนในโลกนี้ไม่ใช่เหรอแล้วมีใครมีปัญญาเชื่อมกับจีนโดยทางบกบ้างไม่มีนะครับอาจารย์
ก็มีเรา
มีเราเลยสิ
โดยเฉพาะยิ่งถ้ามาจากทางใต้
แน่นอน
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จีนเนี่ยมีพรมแดนติดใครติดอินเดียแต่ก็ยังมีประเด็นเรื่องสิ่ง หลายร้อยแปดและมีภูเขาหิมาลัยกั้นกลางนะ
อืมอืม อืมอืม
เขาอยากจะรัสเซียแต่รัสเซียก็กับเขาแม้จะไปเคยเป็นมิตรกันมาเก่านะแต่แผ่นดินมันกว้างใหญ่และแถวนั้นเนี่ย
อืม
เป็นพื้นที่หนาวเย็นหนาวเหน็บเหลือเกินเพราะนั้นเนี่ยต่อให้ เขตพรมแดนเขาติดเชื่อมกันเยอะนั้นเนี่ยแต่ค้าขายกันเนี่ยไม่น่าจะได้ดีเท่ากับที่เขาจะลงใต้มา
อืม
แล้วจีนก็มีนโยบายลงใต้
อืม
เพราะจีนออกแปซิฟิกได้แล้วแต่ว่าจีนยังลงทะเลมหาสมุทรอินเดียยังไม่ถนัดมือ
อืม อืม
ก็ไปเข้าช่องทางพม่า
พม่า
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องรับรู้ว่าความวุ่นวายในประเทศพม่านั้นเนี่ยจะยังไงก็ตามคนจีนที่ขี้ตกใจนะครับอาจารย์จำได้ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องการเมืองทีไรคนจีนหายวับทุกทีแล้วพม่าเนี่ยไม่หนักกว่าเราเหรอ
ใช่ ตอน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 นี้คงนั่งดูอยู่ว่าพม่ากับไทยใครจะวุ่นวายมากกว่ากันอันนี้พูดเล่นๆนะแต่ว่าเขาก็ยังไว้ใจคนไทย
อ่า อ่า นะครับใช่ เขายังไว้ใจคนไทยจริงๆแล้วในหนึ่งในยี่สิบประเทศแรกๆที่คนประเทศจีนรัฐบาลปักกิ่งอนุญาตให้คนของเขาออกมาเที่ยวได้
ครับ
นอกประเทศ
อืม
โดยไม่ต้องกลัวไปถูกล้างสมองที่ไหนนะหนึ่งในนั้นเนี่ยในรอบรัศมีแถวนี้ มีไทยคนเดียวนะครับที่ได้อนุมัติอนุมัติ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดอาจารย์บอกว่าเราวิ่งผมเห็นด้วยนะอาจารย์เราวิ่ง
ครับ
เราก็ยังสามารถเอาประโยชน์จากไอ้สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนที่ทำให้คนอื่นวิ่งได้เหมือนกัน
ถูก เพราะเรายืนอยู่ในจุดยืนที่ดีกว่า
ถ้าเราเป็นเต่าเต่าเต่าที่เร็วกว่าคนอื่นนะ
เต่าบังเอิญว่าเต่าตัวนี้
ไม่ได้ไม่จะชมกันเองนะแต่ว่าในภาพในสภาพ
อ่า บังเอิญว่าเต่าตัวนี้เนี่ยแกว่ายน้ำแกอยู่ในในช่องลำธารพอดีในขณะเต่าอื่นเป็นเต่าที่เดินอยู่บนบกไอ้ของเราก็เลยว่ายปุบๆๆไปได้
เพราะฉะนั้นจุดจุดที่ตั้งประเทศเราโชคเรียกว่าโชคดี
แจ๋วมากเลยครับโอ้โหอาจารย์นะ
ฮะ
ได้ทั้งสองมหาสมุทรนะ
อืม
เสร็จแล้วก็ไปเชื่อมกับแผ่นดินจีน
อืม
เสร็จแล้วยังอุตส่าห์มามีข้อตกลงอาเซียนเกิดขึ้นจนได้
อืม
ออสเตรเลียจะไปเที่ยวคบหากับใครในโลกนี้โดยไม่ผ่านอาเซียนเห็นจะไปยากละมั้ง
ต้องต้องวิ่งเข้ามาหาทางนี้ก่อน
ต้องเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นจุดกลางในการเชื่อมโยงของคนสามทวีปเข้าไปเนี่ย
เออ เออ
นะครับ
เออ
เสร็จแล้วก็ ในขณะเดียวกัน สิ่งหนึ่งในเรื่อง medical tourism นะผมขอยกตัวอย่าง
เออ ยกตัวอย่าง
ในเรื่องของการ การให้บริการทางด้านสุขภาพ
สุขภาพ
ที่ไหนๆก็ผ่าตัดได้อาจารย์ในโลกนี้ แต่ผ่าตัดแล้วเนี่ยเวลาที่นอนกำลังนอนแบบอยู่ที่เตียงเนี่ยนะ
เออ
กินข้าวก็ไม่ค่อยลงน้ำเกลือก็แหมมันรู้สึกอึดอัดแต่คนเดินมายิ้มเนี่ยอยู่คนเดียวคือคนไทย
เออ อืม
พยาบาลของเราไม่ต้องเทรนเลยฮะเดินเข้ามายิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาพูดกับคน
บริการดี
บริการดีลงไปที่เคาน์เตอร์ตอนไปจ่ายเงิน
อืม อืม
บางทีเขาบ่นว่าแคชเชียร์นานนะแต่ว่าลองไปเจอประเทศอื่นนี่หนักกว่านี้อีกแกไม่ยิ้มด้วยจะซ้ำไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ฉีดในฉีดยานะอาจารย์ฉีดยาในตะวันออกกลางที่ว่าพวกนี้มีมีตังนะอยากจะต้องดูแลสุขภาพพวกนี้มีตังน้ำมันรวยมากเลย
เออเออ ฮะ ฮะ
ฉีดยายืนฉีดนะครับไม่ใช่นั่งฉีดนะครับของเราเนี่ยเขาจะต้องเอาแขนอาจารย์วางบนเบาะนิ่มๆนะ
อืม อืม
แล้วก็ถกแขนเสื้อให้ดีๆมีพยาบาลหน้าตาดีเชียวนะปกติเขาคัดมาอย่างนี้เลยนะแล้ว
อืมอืม <laughs>
ต้องหาคนด้วยนะถ้าเป็นลูกค้าประเภทเสียตังค์อ่าเขาจะเข็มจอเขาจะบอกอธิบายก่อนแล้วเขาจะต้องอย่างนี้นะแล้วก็ค่อยแทงเข็มเข้าไปแล้วก็ค่อยถอนออกมา
ก็แหมก็จะเอาเข็มเจาะเราเราก็ต้องอ่า
นี่คือทั้งหมดนี้อาจารย์นั่งบนเบาะนิ่มๆแขนอยู่บนเบาะนิ่มๆอ่า
นี่คือประเทศไทย
แต่ถ้าลองไปที่ตะวันออกกลางที่ประเทศรวยๆนะ
เออ
ยืนเจาะฮะ
อืม
ไอ้คนถูกเจาะก็ยืนไอ้คนกำลังเจาะก็ยืน
เออ
ยืนเจาะเจาะเสร็จดึงเข็มออกแล้วไม่พูดด้วยสักคำ
อืม
จบเรื่องกัน
แสดงว่าที่เรารับอยู่ดีๆเนี่ยแล้วเราบางทีเราบ่นๆเนี่ยดีกว่าประเทศอื่นเยอะ
โอ้ดีกว่าเขาเยอะ
เพราะนี่ก็คือจุดจุดแข็งของเรา
ฮะ
จุดแข็งของเราแต่ในสภาพเนี่ยอาจารย์ก่อนก่อนจะอาจารย์จะมาเมืองไทยเนี่ยนิดเดียวฮะในเมื่ออาจารย์พูดถึงญี่ปุ่นซึ่งเป็นลูกค้าใหญ่เรา
ฮะ ครับ
แล้วก็ลงทุนในเราเนี่ย
ครับ
เกิดอะไรกับญี่ปุ่นเพราะว่าพอจีนแซงหน้าเราจะทิ้งญี่ปุ่นเลยเหรอหรือยังไง
เขาเริ่มรู้สึกว่าการสื่อสาร กับ อำนาจรัฐของไทยนั้นเนี่ยเขาไม่รู้จะช่องสื่อสารไหนดี
อืม อืม
ที่จะสามารถสื่อได้รู้เรื่อง
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเขาก็บอกว่าปฏิวัติยึดอำนาจเปลี่ยนรัฐบาล
อืม
รัฐบาลผสมกี่รอบกี่รอบเขาก็บอกไม่เป็นไรเพราะไม่ว่ารัฐบาลไหนมานโยบายเหมือนกัน
อืมอืม
แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่
อืม
ปัจจุบันนี้แม้นโยบายเหมือนแต่กฎหมายมันไม่เหมือน แล้วรัฐบาลซึ่งต้องบริหารตามแล้วไอ้ตัวกฎหมายนั้นเนี่ยเพราะเราไปเที่ยวประกาศว่าเราเป็นนิติรัฐนิติรัฐเนี่ยนะ
อืมกฎหมายมันเปลี่ยนแปลง เออ อืม อืมอืม
มันก็เลยไม่ว่านาอินหน้าผมเนี่ยก็ต้องโดนในอย่างนี้แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาบตาพุธเกิดขึ้น
อืม
เหตุการณ์ที่ทำให้ญี่ปุ่นสะดุ้ง
อืม
แล้วสะดุ้งเนี่ยบอกว่าไอ้ของแบบนี้มันอาจจะเป็นแค่สะอึกนิดหน่อยแก้ได้ปรากฏว่าสะอึกอยู่นานนะอาจารย์สะอึกนานๆเนี่ยอาจารย์เจ็บหน้าอกไหม
อืม อืม อืม
เหมือนกัน
อืม
ญี่ปุ่นก็เริ่มเจ็บหน้าอก
เราก็ต้องเยียวยาเขา
ถามว่าเขาอยากไปไหมเขาไม่อยากไปเขารักคนไทยเขาชอบเมืองไทยเขาอยากอยู่แต่สะอึกนานๆอย่างนี้เขาก็ต้องแหะเหมือนกัน
อืม อืม แต่โอกาสการค้ากับเขาก็ยังมีใช่ไหมหรือเขาทรุดเหมือนกัน
เขาช้าลง ต่อไปนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่น
อืม
zero growth คือไม่โตไปกว่านี้เนี่ยก็ถือว่าบุญแล้ว
อืม อืม
ญี่ปุ่นก้าวเข้าสู่ประชาคมสูงวัยเต็มแผ่นดิน หนึ่
ร้อยกว่าล้านคนนะ
งร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบกว่าล้าน
หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้านคน
อืม
เป็นคนสูงอายุไปแล้วเกินหนึ่งในสี่แล้ว
อืม
จากหนึ่งในห้าเข้าสู่หนึ่งในสี่แล้ว
อืม
ของเราเนี่ยอย่าทำเล่นนะประเทศไทยเนี่ยกำลังโครงสร้างประชากรสูงวัยเนี่ยกำลังมีปริมาณเพิ่มขึ้นหนึ่งในยี่สิบแรกของโลกนะ เพราะนั้นถึงบอกไงว่าวันนี้เราวิ่งเหมือนคนเราเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วเราวิ่งเหมือนคนวัยรุ่นอายุสิบแปด
อืม เออเออ
ล้มคว่ำลงไปหัวเข่าถลอกร้องไห้แล้วลุกขึ้นวิ่งต่อได้ ไม่ปวดไม่แสบมากนัก
อืม
แต่ต่อไปนี้อย่าล้มนะ
อืม
ถ้าล้มแล้วเนี่ยคุณจะเหมือนคนสี่สิบล้มนะ
อันนี้มองในแง่ประเทศแต่สมมติผมเป็นผู้ประกอบการ ไอ้ข้อไอ้ข้อมูลเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะ
อย่างยิ่ง
ประชากรญี่ปุ่น มีสูงอายุผมอาจจะส่งสินค้าที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุไปมันมีโอกาสไหมจ๊ะ
มี
อืม
หนึ่งส่งสินค้าไป
อืม
สองดึงคนของเขามาใช้ชีวิตเป็นระยะระยะอยู่ที่นี่อย่างเช่น long stay แต่เมื่อก่อน
อืม
long stay เราเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาแต่จะขายคอนโดกับที่ดินให้เขาท่าเดียวเลยนะ
อืมอืม
แล้วก็เห็นเขาเป็นเหมือนกับนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นธรรมดาคือมาถึงฉันจะจับเธอจ่ายวันหนึ่งหลายพันหลายหมื่นไม่ใช่คนพวกนี้เนี่ยเขาหลวงเลี้ยงหลวงญี่ปุ่นเนี่ยเขาเลี้ยง
อืม อืม
หัวละประมาณแปดหมื่นบาทต่อเดือน เพราะนั้น
เยอะนะ
เยอะนะแต่ว่าอาจารย์จะให้เขามาใช้จ่ายเหมือนนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นที่มาอยู่เนี่ยไม่ได้
เออ อ๋อ
อ่าเราเราต้องให้เขาใช้จ่ายให้มันถูกกว่าที่เขาต้องใช้ที่ญี่ปุ่นเพราะเขาจะมาอยู่ทีนึงอยู่สักเดือนหนึ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ
เดือนครึ่งสองเดือนสามเดือนสมัยก่อนเนี่ยเราเข้าใจผิดกันอีกต่างหากนะ
เออ เออ
เราเข้าใจว่าคำว่า long stay แปลว่ามาตายที่นี่ไม่ใช่เขาเขามาแล้วไม่ใช่มาเรื่องหนีหนาวนะ
<laughs> ยังต้องสเตย์ยังยังไม่ตาย
อ่าเขาเขามามาอยู่พัก
<laughs> ฮะ
พักผ่อนแล้วเขาก็มาดูเขามาเปลี่ยนบรรยากาศน่ะ
อ่า
มาเปลี่ยนบรรยากาศของการจับจ่ายใช้สอยบางทีเขาอยู่ในนั้นเนี่ยเขารู้แต่ภาษาญี่ปุ่นนะ
อ้าว เออ
หรือว่าอาจจะเป็นพวก expat คือเคยมาทำงานในต่างประเทศและหลายคนนะมาทำงานประเทศไทยนะญี่ปุ่นพวกนี้กลับไปใช้ชีวิตตอนเกษียณอายุที่ญี่ปุ่นนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีความสุข
อืม อืมติดใจสาวไทย
เพราะว่า ติดใจบรรยากาศไทยๆนะเขาก็อยากจะกลับมาที่นี่แล้วก็จะยินดีจะไปสอนหนังสือตามโรงเรียนมัธยมบ้าง
ใจบรรยากาศไทย เออดีๆนะ
ประชาบาลบ้างนะ
อืม คือเขาก็อยากคืนอะไรให้สังคมเหมือนกันอืม
ทีนี้ ทีนี้ของหลายอย่างของเราตรงนี้เนี่ยเราก็ยังไม่มีระบบรองรับเพื่อจะทำให้เขาได้ไปของพวกนี้ได้ดี
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องคิดเรื่องพวกนี้
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคุยกับอาจารย์ต่อครับเพราะอาจารย์จริงๆเกริ่นไว้แล้วล่ะผมไปขัดอาจารย์ไว้เพราะอยากจะเห็นให้ท่านผู้ชมเห็นภาพทั้งหมดหมดตอนนี้ครบละ
ครับ
อยากจะกลับมาคุยกับอาจารย์ในเรื่องของประเทศไทยประเทศไทยต้องทำอะไรบ้างท่านผู้ประกอบการเองก็จะได้เห็นภาพทั้งรวมของประเทศไทยว่าควรจะทำอะไรบ้างและตัวท่านผู้ประกอบการเองควรจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันครับ
ครับ ได้ครับ
ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับผมยังอยู่กับท่านผู้อำนวยการ ไอ ที ดี
ครับ
อาจารย์วีระศักดิ์ โควสุรัตน์อาจารย์ครับประเทศไทย ถ้ามองโดยภาพรวมอาจารย์เริ่มไว้แล้วอยากให้อาจารย์คุยให้ฟังหน่อยว่าเราควรจะคิดอะไรในสถานการณ์โลกและภูมิภาคที่อาจารย์เล่าให้ผมฟังมาสองช่วงเนี่ย เราควรจะคิดอะไรในฐานะประเทศ
ปฏิรูปประเทศไทย
อืม
อ่าปฏิรูปประเทศไทยนี่ไม่ใช่ไปรอให้ใครปฏิรูปให้เราเราปฏิรูปตัวเอง
เราต้องทำกันเอง
อ่าและสมัยก่อนสังคมแบบไทยๆสังคมแบบไทยจีนนะที่จะครองธุรกิจในประเทศไทยนะอยู่กันด้วยสิ่งที่เรียกว่า
อืม
connection สังคมแห่ง
อืม
connection
เครือข่ายรู้จักกัน
เครือข่ายรู้จักกัน
อืมชาวจีนพ้นทะเลรู้จักกันหมดเนี่ยอ่า
ถามว่า อ่า อันนี้ถามว่าผิดไหมไม่ผิดแต่ว่ามันจะอยู่แค่นี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะ
อืม อืม
เพราะว่าในโลกที่มันแข่งขันสูงนั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยข้อมูลเวลาท่านเข้าไปห้องเจรจาการค้าเวลาท่านไปดูแลธุรกิจการค้า
อืม อืม
connection ทำให้เกิดความไว้วางใจแต่ว่า
ซึ่งต้องมีนะ
มือ ต้องมีนะต้องไว้วางใจต้องมีแต่ว่า
อ่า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 
องค์ความรู้ที่จะจัดการกับของพวกนี้สำคัญมากเลยครับ
สำคัญ อืมอืม
ผมก็เลยบอกว่าเปลี่ยนจากเรื่อง connect ก้าวขยับเพิ่มจากเรื่อง connection ไปสู่ information
Information มีข้อมูลด้วย
อ่า information เนี่ยก็ไม่ใช่แปลว่า สามจี แล้วก็จะรู้ทุกอย่างไม่ใช่แล้วส่วนใหญ่แล้วก็มาทำเรื่องบันเทิง
อืม อืม
ไอ้ สามจี เนี่ย
<laughs>
แต่ว่าถ้าจะต้องมันไม่ต้อง สามจี สามแจ อะไรหรอกมันใช้แค่ว่า
อ่า
เปิดใจฮะว่ารับรู้วิธีคิดใหม่ๆถ้าวิธีคิดใหม่ๆมันจะมาพร้อมกับชุดข้อมูลใหม่ๆชุดข้อมูลบางเรื่องเราก็นั่งอยู่ในใจสมัยก่อนบอกว่าไม่เกี่ยวกับฉันไม่ต้องรู้แต่เดี๋ยวนี้เราจะพบว่าหลายเรื่องมันเกี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
โอเค อืม อืม
นาโนเทคโนโลยีจะเปลี่ยนโลก
อืม
นะไบโอเทคโนโลยี
อืม
เทคโนโลยีชีวภาพจะเปลี่ยนโลก
เปลี่ยนโลก
เรื่องของโลกของข้อมูลข่าวสารที่มันทำให้เกิดการวิเคราะห์ด้วยความรวดเร็ว
อินเทอร์เน็ตไอทีต่างๆอืม
มันจะเปลี่ยนโลก สื่อต่างๆเนี่ยมันจะมาในท่องช่องทางต่างๆเนี่ยมันทำให้คนอื่นเขาเปลี่ยนวิธีคิดเร็วกว่าเรานะถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดได้ไม่ทันเขาเนี่ย
อืม อืม แต่มันเยอะเหลือเกินอาจารย์อาจารย์ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการทีเดียวเราจะแยกแยะยังไง
อ่า งั้นเลือกมาให้เจ็ดอัน
อ่า
อ่า
อืม
อันที่หนึ่งก็จงเข้าใจเสียด้วยว่า คบฝรั่งนั้นเนี่ยต่อไปนี้จะเหนื่อยลงจะเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆเพราะแกสตังค์ก็ไม่ค่อยมี
อืม
ความคิดความเชื่อมั่นในตัวเองในเรื่องของ เรียกว่า free trade ของแกเนี่ยแกก็เริ่มเละแล้วนะเพราะในที่สุดแล้วแกปกป้องอุตสาหกรรมแกอุตลุดเลยนะ
อืม อืม
สองอุตสาหกรรม
แกแกเสรีตอนแกได้เปรียบไง
เออแกเสรีตอนแกได้เปรียบแล้วตอนนี้แกจะไม่เสรีกับเราแล้วนะ
<laughs> ฮะ ฮะ
อย่างที่สองก็คือว่าเข้าใจในเรื่องของเอ่อ บี อาร์ ไอ ซี บราซิลรัสเซียอินเดียไชน่า
บราซิลรัสเซียอินเดียไชน่า
บี อาร์ ไอซีอ่า
โอเค สี่ประเทศนี้
สี่เจ้านี้ซึ่งพูดง่ายๆหัวดำซะสามหัวทองซะหนึ่งคือรัสเซียเท่านั้นนะ
อืม อืม
พวกนี้คือลูกค้ารายใหม่ของเรา
อืม
ของโลกนะ
สี่นี้คือตัวที่กำลังจะพุ่งขึ้นมา
นี่คือนี่คือเต่าเก่าแต่เป็นเต่ายักษ์เลยนะ
อืม อืม
ที่กำลังวิ่งไล่กระต่ายเข้าไปเรื่อยๆแล้ว
อืม ใครอยากส่งออกต้องเริ่มมองประเทศพวกนี้อืม
ใช่ ในอีกไม่เกินหนึ่งชั่วอายุคน
อืม
คำว่าหนึ่งชั่วอายุคนนี้อาจจะแค่ยี่สิบสามสิบปีเท่านั้นนะครับอาจารย์ครับ
ใช่เดี๋ยวนี้ อืมโดยเฉพาะพวกเรา
<laughs> นะ ในอีกหนึ่งชั่วอายุคนนั้นเนี่ย
ฮะ
เต่าสี่ตัวนี้จะมีขนาดใหญ่เท่ากับกระต่ายยี่สิบตัวเก่าที่เคยวิ่งอยู่
อืม อืมอืม
เออเห็นภาพนะแปลว่า
อืมเห็นภาพเลยอืม
จะเลี้ยงลูกสอนลูกเอาแล้วนะ
อืม
พ่อแม่เนี่ยจะมัวแต่ส่งลูกไปเรียนอเมริกาท่าเดียวนะต้องคิดใหม่แล้วนะ
อืม
บี อาร์ ไอ ซี อยู่ในใจไว้บ้างนะเรื่องนี้
ต้องเรียนภาษาจีน
เราต้องเรียนภาษาจีนนะ
รัสเซียก็เรียนได้
รัสเซียก็เรียนได้เมื่อก่อนใครไปเรียนรัสเซียประหลาดโลก
อ่า เออเออ
เออ
ทำไมทำไมเราเด็กๆกลายเป็นคอมมิวนิสต์อีก
อ่า
อ่าไม่ใช่ละ
ภาษาโปรตุเกสเมื่อก่อนไม่รู้จะเรียนไปทำไม
อืม
แต่นั่นคือบราซิลทั้งอันนะ
บราซิล อืม
อ่านะ บี อาร์ ไอ ซีอันที่สามก็คือว่า
อืม
non state actor ตอบอ่า
non state actor อืม
ผู้มีบทบาทของโลกต่อไปนี้มันจะไม่ได้อยู่ในภาครัฐเท่านั้นอีกต่อไปแล้วภาครัฐก็มีหน้าที่ของมันต่อไปนะในโลกนี้
อืม อืม ก็ต้องช่วยกันอืม
แต่องค์กรสื่อจะมีพลังมหาศาล
อืม
บุคคลที่เป็นนักคิดระดับโลกบิลเกตพูดแล้วมาเนี่ยมีคนได้ยินมากกว่าที่ประธานาธิบดีหลายคนพูดอีก
ใช่
หรือว่าสตีฟ จ็อบส์
อืม
แกเอาไอ้เครื่อง iPhone แกขึ้นมาโชว์ทีเดียวเนี่ย
อืม อืม
แกพูดกี่คำเนี่ยมันถูก quote เอาไปฟังเนี่ยมากเสียยิ่งกว่าประกาศนโยบายของกี่รัฐบาลไม่เท่าไม่รู้เท่าไหร่นะ
แล้วแล้วเปลี่ยนโลกจริงๆ
แล้วเปลี่ยนโลกจริงๆนะครับ
อืมอืม
เพราะนั้นเรียนรู้ที่จะไม่ดูแคลนคนที่ไม่ใช่รัฐ
อืม
รัฐเองก็ต้องเรียนรู้เพราะเมื่อก่อนรัฐชอบทำตัวเป็นคุณพ่อแสนรู้
อืม
ต่อไปนี้เราก็จะรู้แล้วว่าคุณพ่อต่อให้แสนรู้ได้สำเร็จซึ่งไม่สำเร็จนะ
อืม
ก็จะไม่มีทางเป็นผู้เคลื่อนอะไรได้จริงละคนอื่นเขาจะเคลื่อนหมด
อืม
องค์การระหว่างประเทศซึ่งไม่ค่อยมีน้ำยาในสมัยยี่สิบปีที่ผ่านมานะ
อืม
มันจะมีน้ำยามากเพราะว่าพรมแดนมันมันมีความหมายน้อยลง
อืม
ซาวัดนกวิ่งมาทีหนึ่งหรือว่าอินเทอร์เน็ตวิ่งข้ามไปข้ามมาถามว่าไอ้พรมแดนประเทศมีความหมายอะไรเพราะพรมแดนประเทศไม่มีความหมายแล้วในอนาคตเพราะว่าอะไรมันเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นในยุคอาณานิคม
อืม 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 อืม
ขีดเส้นแบ่งกันของเธอของฉันปัจจุบันไอ้เส้นมันไม่เหลือแล้ว
เราก็ประสบการณ์